โอเคนะครับผมก็ พูดถึงพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้นะครับผมก็เริ่มจากคู่ 6 โมงครึ่งเลยนะครับผมคู่ 6 โมงครึ่งนะครับ ในวันเสาร์นะครับผม นิวคาสเซิลนะครับจะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านนะครับพบกับนิวคาสเซิลนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเกมแรกเนี่ย ลิเวอร์พูลไปทำแต้มหล่นมาที่บ้านนิวคาสเซิลนะครับผมเกมนี้ลิเวอร์พูลหมายมั่นใจว่าจะล้างตาให้ได้แน่นอนนะครับผมซึ่งเกมนี้ความพร้อมของลิเวอร์พูลนะจะไม่มีแมตต์ฟิลิปนะครับผมที่ติด ยังไม่ หายจากการบาดเจ็บนะครับผมรวมถึงจอร์แดนเฮเดอร์สันที่ยังบาดเจ็บอยู่เวอร์จิลฟานไดหรือแม้แต่ โจเอลมาติปนะครับผมโจโกเมสอะไรพวกนี้ยังบาดเจ็บอยู่นะครับผมยังบาดเจ็บอยู่ครับส่วนนิวคาสเซิลนะครับผมก็ ต้องบอกว่าช่วงระยะหลังในฟอร์มดีมากนะครับนิวคาสเซิลช่วงระยะหลังฟอร์มดีมากนะครับโดยการที่ได้นะครับผมอาเลง ซิงแม็กซิแมงกลับมาเนี่ยทำให้นิวคาสเซิลโอ้โหผลงานดูดีขึ้นเป็นหูปิตาเลยนะครับผมสามารถเข้ามาสร้างผลงานให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ผลงาน5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะก็ ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับถือว่าระยะหลังเนี่ยผลงานลิเวอร์พูลหลังจากที่ drop ไปนะครับในช่วงพักหนึ่งนะครับผมช่วงที่ไม่ชนะในบ้านมา6นัดติด นะครับผมแล้วก็กลับมาชนะในบ้านได้นะครับเก็บชัยชนะได้เรื่อยมานะครับทำให้ ตอนนี้ผลงานก็ดีขึ้นมานะครับผมดีขึ้นมาแล้วตอนนี้นะครับผมส่วนนิวคาสเซิลเองก็3นัดหลังสุดก็ถือว่าดีนะครับทำได้ดีเลยนะครับผมก็3นัดได้7แต้มเนี่ยนะครับเสมอ1เสมอ1ชนะ2นะครับผม ถือว่าตอนนี้อันดับนิวคาสเซิลก็ค่อนข้างลอยแล้วนะครับผมก็นี่ก็ลอยขึ้นมาไม่ได้อยู่แบบ โดนกดดันในเรื่องของโซนตกชั้นมากนะครับผมตอนนี้ก็อันดับลอยขึ้นมาแล้วซึ่งเกมนี้นะครับผมลิเวอร์พูลต้องการแต้มอย่างมากนะครับต้องการแต้มอย่างมากเพราะว่าถ้าเกิดชนะได้นะครับผมลิเวอร์พูลจะขึ้นไปอยู่อันดับ4ก่อนชั่วคราวนะครับผมลิเวอร์พูลจะขึ้นไปอยู่อันดับ4ก่อนชั่วคราวนะครับผมแต่ถ้าหาก สะดุดเสมอนะครับผมก็จะอยู่ขึ้นมา ที่6แทนสเปอร์นะครับแต่ถ้าหากแพ้เลยเนี่ยจะอยู่อันดับ7เท่าเดิมนะเพราะฉะนั้นในเกมนี้ลิเวอร์พูลเน้นมากนะครับต้อง ชนะนะครับผมเพื่อกดดันทางด้านของเชลซีกับเวสต์แฮมนะครับที่เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็ต้องมาเจอกันเองที่ต้องมาตัดแต้มกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้สำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับยังไงก็ต้องชนะนะครับผมชนะให้ได้นะครับผมส่วนนิวคาสเซิลผมว่าโอกาสรอดของเขาเริ่มแบบผมว่าไม่โอกาสรอดเนี่ยมีสูงแล้วนะครับผมไม่น่าจะกดดันอะไรแล้วนะครับผมส่วนตัวผู้เล่นก็ ลิเวอร์พูลแนวรุกก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมมาเน่ฟิโนซาร่าพร้อมประจำการอยู่นะครับผมส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็จะมีพวกอเลแม็กซิแมงนะครับผมโจลินตันนะ นะครับผมก็ยังอยู่ครบนะหรือแม้กระทั่งตัวโจ๊กเกอร์อย่าง โจวิลล็อกนะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองแล้วช่วงนี้ช่วงระยะหลังทำประตูได้ค่อนข้างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับก็พร้อมลงสนามตลอดเวลานะครับผมซึ่งเกมนี้แนวโน้มของเกมนะครับผมมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลมาเน้นนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับบอกกันนิวคาสเซิลผมว่าระยะหลังก็ผมว่า ช่วงหลังฟอร์มดีจริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่คุณภาพนักเตะนะฮะระบบทีมแผนการเล่นเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าเนี่ยก็เยอะแถมไม่ได้ในบ้านด้วยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้นิวคาสเซิลไม่น่ารอดนะครับไม่น่าจะต้านลิเวอร์พูลอยู่นะครับ ลิเวอร์พูลน่าจะชนะได้นะครับผมว่า 2-0 มีแน่นะครับผมลุ้น เม็ด3ดีกว่านะครับผม 2-0 หรือ 3-1 ผมว่าสกอร์เนี่ยน่าจะออกประมาณนี้นะครับผมถ้าลิเวอร์พูลไม่ทำตัวเองนะไม่แบบไปเล่นพิเรนเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ชนะได้ไม่ 2-0 ก็ 3-1 ครับ